สวัสดีครับพี่น้องพบกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ กับกับผมผู้กองสมพานพี่น้อง วันนี้ก็ตรงกับวันที่สิบ มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าพี่น้อง เวลาประมาณหกโมง หกโมงครึ่งนะครับน้ำมันเช้าหกโมงเช้านะครับ ก่อนจะไปเฮ็ดงาน มาถ่าย ผลงานเมื่อวานในเบิ่งพี่น้องอันนี้คือห้อยผม ล้างบ่อพี่น้อง บ่อนี่ท่านล้างนี่ คือว่าผมล้างบ่อพุ่นเตือนกันมาเรื่อยๆนะครับพี่น้อง เอาจาก ล้างบ่อนั่นเสร็จบ่ได้บ่อที่เฮาเห็นนั่น เฮาก็เอาลูกออกจากนี้ไปใส่นะครับถ้าลูกนี้อันนี้จงไว้ให้มันถือแดดก่อน ที่จงให้มันถือแดดมันฆ่าเชื้อโรคก่อนพี่น้องจังว่าสิให้มันคูออกนะครับเห็นบ่ นี่ มันไอ้ มันฝนตกใส่เลยฝนตกใส่มันเป็นน้ำเป็นกรดพี่น้อง มันเฮ็ดให้ลูกอ๊อดเฮาตายนะครับ บัดนี้ก็ ทั้งสกปรกพร้อมพี่น้องเห็นว่าข้างล่างมันสกปรกมันเป็นกรดนะครับ น้ำมันเน่าเนื่องจากว่าอาหาร เฮาให้อาหารเขาบัดนี้อาหารมันตกลงข้างล่างนะครับมัน สะสมอยู่ข้างล่างมันก็เลย เกิดเป็นแก๊สนะครับแล้วก็ถือฝนมาอีกน้ำกรดตื้มมาไปอีกเป็นกรดคือกันนะพี่น้องกรดฝน ลูกก่อนเลยก็ท้องบวมตายนะครับ ทั้งถือฝนตายทั้งท้องบวมตายนะครับก็เลยเปลี่ยนน้ำออกให้เขานะครับ ถ้าบ่เปลี่ยนน้ำเขาจะตายหมดเลยพี่น้อง นี่คือลักษณะ ของมันน้ำมันเน่านะครับพี่น้อง จากฝนนะครับนี่ ทั้งพูนนั่นเปลี่ยนหมดแล้วน้ำจากสาใหญ่ พูนน้ำเลือฝาก กระสอบไม้ผมลงไปพุ่นนี่ ใต้สายนี่ต่อมาเลยพี่น้อง ทั้งนี้เฮ็ดบ่อเรียบร้อยแล้วสามบ่อนะครับเอาลูกอ๊อดลงเรียบร้อยสามบ่อนี่ นี่เห็นบ่ลูกอ๊อดนะครับ มาเบิ่งมานี่ ห่วงหน่อยเห็นบ่นี่ นี่ ขาวๆในท้องนั่นได้พี่น้อง ท้องอืด นะครับ วันนี้อากาศคือว่าออกแดดคือว่าออกมื้อนี้ ที่ให้อาหารบ่ได้สิให้จักหน่อยบ่ให้หลายนะครับ ฟ้าปิด อากาศเย็นในมื้อเช้า อากาศเย็นในมื้อเช้านี่เป็นจังซี่แหละพี่น้องท้องท้องเขาสิบวม นะครับ นี่ เกิดจาก เกิดจากไอ้เปลี่ยนน้ำใหม่นี่พี่น้องตอนเฮาใส่เอาใส่ผมบ่เปิด แล้วก็เอาไอ้ผ้าเขียว กองไว้นะครับมันก็ไปร่วมกันกองกึ่มๆตายก็มีบักหลายเลยแต่เบิ่งไปเบิ่งมันตายมันนอกน้ำมันบ่นอกน้ำหรอกมันขาดอากาศหายใจอย่างนี้จังได มันเอาไว้โดนนะครับไว้ เอาไว้ในไอ้นี่โดนไม่ได้ตายนะครับ ตายตั้งแต่ตั้งแต่อยู่ในไอ้มุงเขียวนะ มูฟื้นกับฟื้นมูบ่มูตายก็ตายนะครับ ผมบ่อยู่ผมไปโดนผมไปข้างนอกอยู่เมื่อวาน เบิ่งกบมาเบิ่งหวกด้วยไงพี่น้องนี่คือหวกไงเองหวกที่ใหญ่ที่สุดนะครับเป็นขาอะไรก็มี นี่ เป็นขาแล้วครับใกล้ที่ได้เป็นโตแล้ว แต่เดี๋ยวพอ สิได้ประมาณสักสี่พัน สามพัน สี่พันตัวนี่นะพี่น้องมูที่เป็นขานี่ ชุดแรกนี่ ชุดที่เป็นขานี่เกิด เกิดจากการซ่อมของชุดสอง เกิดชุดสองแต่ว่าไอ้ มันได้หน่อยนะพี่น้องได้หน่อยชุดนี้ว่าตายเด้ไม่ค่อยตายมันห่าง มันห่างเลยบ่ค่อยมีปัญหานะครับ มันเลยเป็นผลดีเลยนี่ใหญ่ก่อน เป็นขาก่อนชุดสองนะครับชุดสองบ่เป็นเลยนะครับ ชุดสองก็เป็นอยู่แต่ว่าตัวน้อยมันหนานะครับ นี่อันนี้ก็ หนาเลยนี่เพื่อน บ่ครับเห็นหอดข้างล่างแล้วนี่น้ำใสแล้วนะครับลงมาใส่เปลี่ยนน้ำเขา เห็นหอดพื้นเมื่อวานเมื่อก่อนบ่เห็นพื้นได้น้ำเขียวปึ๊ดนี่ นั่นคือไอ้ ถือการน็อกน้ำ ตอนเปลี่ยนน้ำนะครับแล้วก็ถือฝนน้ำบัวถืออากาศเย็นน้ำ นี่นี่น็อกน้ำ บ่น็อกน้ำหรอก เอาไว้โดนเอาไว้ถึงอากาศ โดนมันได้ตายพี่น้องมันมันอัดกันตาย นี่ ผมมาอยู่ให้ด็อกเตอร์อยู่ด็อกเตอร์ลืม มันอัดกันนี่อยู่ในไอ้ ที่ผมเอาตรงไว้นะครับผ้าเขียวมันพื้นน้อย มันได้อัดกันอัดอัดอัดกันน้ำไหลบีบเข้ามานะครับ น้ำไหลบีบเข้ามามันอัดกันมันก็ตายเลยนะครับนี่แหละสาเหตุมัน ผมออกเครื่องหนึ่งเลยนี่ตักออก ประมาณจะ มันก็เสียประมาณสักสองโลสามโลเลยนะพี่น้องมูลตายนะครับบ่หลายแต่ว่ามันตัวน้อยตัวละแต่บ่อนี่มันแน่นบ่อนี่มันแน่นมันลดปริมาณลงคือเตือนคืออะไรบุ นะครับ อัดกันตายนะครับเสียดาย นี่ อันนี้คือ บ่อนี่ก็กำลังเป็นกำลังเป็นขาพี่น้อง อืม มันใหญ่อยู่มันห่างมันเลยใหญ่ มูได้ทีบ่ใหญ่เด้พี่น้อง นี่ มูได้ทีบ่ห่างมูได้ทีบ่ใหญ่นะครับ เปลี่ยนน้ำแล้วบ่ต้องบ่ต้องใส่น้ำหยดเลยนะครับ อีกจัก สี่มื้อห้ามื้อเปลี่ยนอีกนะครับจะอาทิตย์หนึ่งพอดีเปลี่ยน นะครับมันจะค่อยบ่ น้ำบ่เน่า มาเบิ่งผลงานลูกอ๊อด ไข่หมู่บ้านนี่ ออกเลยออกเป็นตัวน้อยแล้วพี่น้องนี่เห็นบ่นี่ วานไข่ล่ะเห็นบ่นี่ มันบ่เห็นหรอกมันอยู่ตั้งใต้หุ่นหุ่นอ่ององแป้งหุ่นดำๆนะครับเดี๋ยวก็เห็นหรอก นะคือกันพี่น้องนะอยู่ นี่ นี่ล็อกนี่พอวันอันนี้ห้อยด็อกเตอร์วัน <laughs> โอ้ยกองย้อยต้องพี่หมดไหมท่านว่าเป็นด็อกเตอร์ เห็นว่าเหมือนมันกองต้องพี่หมด ข้างบนมันมีนะ นี่ พี่กองยังกึ่มอยู่พี่ วานยังไงจังเป็นจังสี่บ่ ปล่อยวานใครนี่เห็นเรื่องขาวๆเห็นบ่ คันพื้นขาวๆมันสิเห็นชัดแต่ว่าพื้นดำๆมันบ่เห็นนะพี่น้อง หนากันเนี่ยของด็อกเตอร์ว่านนี่ มันบ่เห็นชัดเห็นบ่ นั่นสิมันเป็นนี่พอดีมีเศษนั่นอยู่หันพอดี มันเลยเห็นลูกอ๊อดพอดีเลยเห็นมันลองแรงลองแรงลองแรงกันพี่น้องมันเป็นเงาสะท้อนได้นะครับ นี่ ผลงานการไข่เมื่อวานนี่ ไม่เบิ่งชัดๆนะครับ เอา คลิปนี้ก็ เอาไว้ซ้ำนี่แล้วเนาะพี่น้องพ่อซ้ำนี่ละ ที่ไปหาปลูกต้นตะไคร้ก่อน นะครับ ปลูกต้นตะไคร้แล้วอย่าลืมซับตะไคร้ด้วยพี่น้องกดซับตะไคร้กดไลค์กดแชร์เพิ่นว่า สวัสดีครับ